สวัสดีตอนเช้าๆ ค่ะ มื้อนี้ออยสิพามาเบิ่งจ้า มาเบิ่งเห็ดของเฮา ออยบ่ได้เข้าสวนดนแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวออยสิพาไปเบิ่งโรงเห็ดของเฮาเนาะจ้า เห็ดนางรมจ้า ลองเฮ็ดเบิ่งจ้า มาเบิ่ง นี่อยู่ในผ้าสแลมสีดำเลยจ้า มุงไว้ อันนี้เฮาบ่ทันได้มีงบหลายเนาะจ้า เฮ็ดน้อยๆ ก่อน เฮ็ดน้อยๆ ก่อน ออยบ่ได้ถ่ายคลิปลงให้เบิ่งจ้า ออยบ่อยู่บ้าน ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปลงให้เบิ่ง เบิ่งแหน่จ้า เบิ่งแหน่พี่น้อง ออกดอกออกแล้วเด้อจ้า เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ ออกแล้วนั่น ได้จักมื้อละเธอ ฮะ ได้จักมื้อแล้วเห็ดเธอนี่ มื้อนี้วันที่ 26 เอ้า
6 มื้อ 6 มื้อ
ได้ 6 มื้อแล้วจ้ะเห็ดเฮา มันก็มีดอกเนี่ย ดอกใหญ่แล้ว ดอกน้อยเนาะจ้ะนี่ มึงเนี่ย นี่ดอกน้อย <coughs> เนี่ย มันคือมีดอกบ่ทันออกก็มี <coughs> เป็นหวัดเนาะจ้ะช่วงนี้ เป็นหวัดนาน เที่ยวฮ้อนเที่ยวหนาวเนาะจ้ะ ยามเช้าหนาว ยามกลางเว็นฮ้อน ยามมื้อแลงก็หนาวบัดนี้ เบิ่งในเห็ดเฮา เดี๋ยวออยสิเก็บออกนะจ๊ะ ตัวใดมันใหญ่ ดอกมันใหญ่ มันเก็บได้เลยอยู่บ่เธอ ตัวข้างล่างเฮาบ่ทันออกแล้วจ้ะ มันกำลังสิ เห็นบ่ มันกำลังสิโผล่ออก มันก็มีตัวออก ตัวเป็นกอกับตัวเป็นรุ่นเนาะจ้ะ เห็ดอ่อนๆ เลยเบิ่งนี่ นี่ เห็ดอ่อนๆ เลยจ้ะเบิ่งนี่ อุ้ย คันเฮามีงบหลายเนาะจ้ะ เฮ็ดได้ขายนี่ ได้เงิน
ไปเด้อลูกเด้อ อย่าไปเด้อ
เฮาก็ติดเทปพร้อม
ติดแตก
โอ้
ก่อนบ่สมบูรณ์
มึงจ้ะ พ่อบ้านเพิ่นสิมาเก็บเห็ดจ้ะ
เขาจับ ตามที่เบิ่งมาเขาจับหัวจังซี่นะครับ แล้วก็โยก
ดึงออก
โยก โยกหน้าโยกหลังก็ออกแล้วครับ
อันนี้ ให้ต้นไม้มันเกิดเนาะจ้ะ เบิ่งแหน่ โอ้ย เอาเข้าไปแน่ เขาจะถ่าย โอ้ย เบิ่งแหน่จ้ะ เบิ่งแหน่ เห็ดเฮา เห็ดนางรม
ภูฐาน
เบิ่งแหน่จ้ะ เบิ่งแหน่ ดอกแบบใหญ่ อ่อนๆ เด้อจ้ะนี่ นี่ ดอกอ่อนๆ เลย เห็ดนางรมเฮาเก็บออกนะจ้ะ มันแกงได้อยู่บ่แม่ อุ้ย เธอเอาดอกน้อยๆ มาให้เขาถ่ายแหน่ นี่จ้ะ วิธีเอาออก ค่อยๆ ดึงออก โยกๆ ออกนะจ้ะ เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ ส่ำนี้เฮาก็เก็บได้แล้วเด้อจ้ะ อ่อนๆ บ่ต้องเอาดอกใหญ่แฮงก็ได้ หรือผู้ใดอยากให้มันดอกใหญ่จั่งซี้ เฮาก็
อ่อนส่ำหนึ่งนี่
จ่งไว้
มันจั่งสิอันนั้น
อยากแซ่บ นี่ส่ำนี้ นี่พอดี
เออ นั่นล่ะ
ครับ เฮามาเก็บเห็ดนางรมกันจ้ะ อ่ะ เอาไว้เด้อ
โอ้ เดี๋ยว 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 แล้วล่ะบ่ แล้วล่ะบ่ หมาคนครับ
บ่
ขี้ดื้อแฮงครับ ถ้ามันมีหมอกนี่สิเก็บดอกไม้ให้เขานี่
เก็บดอกไม้อีหยังเดี๋ยวนี้ พ่อเฒ่า
ฮะ
เก็บดอกหยัง
ดอกพุด
เอ้า ไผล่ะสั่ง
ที่อันอุ้มมาสั่ง
อ๋อ ไปฉีดยาเลยนะ
เออ ฉีดยาก็สั่งก่อนเก็บ จะเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวเทื่อหน้าออยสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ เฮาค่อยเฮ็ดไปเนาะจ้ะ ค่อยขยายไป เฮ็ดไปเรื่อยๆ ศึกษาไปเรื่อยๆ จ้ะ ลองอยากเฮ็ดเบิ่ง พ่อน้องไอคิวเพิ่นอยากเฮ็ดเนาะจ้ะ แม่ก็อยากเฮ็ด <coughs> แม่เพิ่นอยากเฮ็ดแต่โดนแล้วจ้ะ บ่ทันมีไผพาเฮ็ด ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า อันนี้คือผาบของเฮาจ้ะ ผาบน้อยๆ บ่ได้เฮ็ดใหญ่ เฮ็ดอยู่ข้างเฮือนเนาะจ้ะ คันเฮามีงบเฮาจั่งเฮ็ดเพิ่มอีกจ้ะ ออยสิพาไปเบิ่งสวนเฮา
เมื่อวานนี่อันยายขี่เรา ร้านเราเสียเลย
อีกแล้วแม่ โอ้ย
เบิ่งจ้ะ ผักสะระแหน่เฮา แบบงามเลย เขียวขจีเลยจ้ะ เบิ่งแหน่ แม่เพิ่นอันนั้น ใส่ฝุ่นเนาะจ้ะ ฝุ่นขี้ไก่แม่นบ่แม่ หรือขี้งัว
ไก่ใส่บ่ได้ ผักสะระแหน่
ผักสะระแหน่เฮานี่ใส่ขี้ไก่บ่ได้เด้อจ้ะ ต้องใส่ขี้งัวหรือมูลวัวของเฮาเนาะจ้ะ
ใส่ขี้ไก่มันเปื่อย
ใส่ขี้ไก่แล้วใบมันเปื่อยมันไหม้จ้ะ เบิ่งในผลคุณแม่เฮา ตื่นเช้ามาเข้าสวนแต่เดิกๆ ขุดแปลงเนาะจ้ะ ขุดแปลงใหม่ ปลูกของเนาะจ้ะ เอาออกไปขายแล้วก็ปลูกใหม่ ขุดแปลงปลูกใหม่จ้ะ พู้น น้องไอคิวก็ตื่นแต่เดิกๆ พู้นครับ เพื่อเพิ่นเล่นกับพ่อเพิ่น ผักเฮาช่วงนี้ก็บ่หลายปานใดจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้ผักตลาดมันหลาย เฮาก็ปลูกอย่างละหน่อยเนาะจ้ะ เบิ่งแหน่ อันนี้ก็ผักกาดน้อยจ้ะ ผักกาดน้อย หนอนเจาะ บ่ค่อยได้ฉีดยาจ้ะ เบิ่งแหน่ ผักเฮากินเอง อันนี้ก็ผักชีจ้ะ งามงาม แม่ย้อนออกแล้วบ่นี่ บ่
พอไอคิวฮักกะเบิด
นี่
แปลงผลฮักกะเบิด
ผักชีเฮาแบบงามเลยจ้ะ เบิ่งแหน่ ต้นผักหยังน่ะปลูกใหม่น่ะ ผักบุ้งบ่ ผักบุ้ง
ปลูกซ้อนไว้
อุ้ย เบิ่งมะเขือเทศเฮาแหน่จ้ะ เบิ่งแหน่ ต้นโซๆ หน่วยแบบดก
อุ้ย โซๆ เพิ่นว่า
เบิ่งจ้ะ เบิ่งหน่วยเพิ่น เบิ่งแหน่ พู้น มีแต่หน่วย
เอาขี้มูกมาเช็ดพอ
ต้นโซ่ตัวใบมันไหม้ มันคือใบไหม้จั่งซั้น
โอ้ย มะเขือเทศมันเก็บเลย มันก็จั่งซี้ล่ะ
บ่
หน่วยมันดอกดกโพด หน่วยกินสารโพด
เออ นั่นล่ะ หน่วยมันหลายยังวะ ออยสิพามาเบิ่งหอมจ้ะ เบิ่งแหน่ อันนี้ก็เป็นผักบุ้งของเฮาจ้ะ มีเบิดทุกผักจ้ะ พู้นผักกาดเฮากำลังเอาออก ผักกาดขาวน้อยเนาะจ้ะ เบิ่งแหน่ ผักกาดขาวน้อย แม่เพิ่นดกออกหลายเทื่อแล้ว แม่เพิ่นว่าพวกนี้มันบ่งาม ก็เลยดกออกจ้ะ ก็เลยดกออกจากแปลงปลูกอย่างใหม่
เฮ้ย โอ้ย
ตัวนั้นผักคะน้าจ้ะ ผักคะน้า อันนี้ผักคะน้าเฮาจ้ะ นี่ผักคะน้า ผักคะน้าบ้านจ้ะ เบิ่งแหน่ อ่อนๆ เด้อจ้ะนี่ นี่ผักคะน้าบ้าน ต้นน้อยๆ จ้ะ ต้นบ่ใหญ่ แต่ว่าอ่อนดีจ้ะ ผัดแซ่บ ตัวนี้ก็เป็นผักกวางตุ้งจ้ะ ผักกวางตุ้งดอก ดอกมันเหลืองๆ น่ะจ้ะ บัดนี้ออยสิพามาเบิ่ง พามาเบิ่งหอมเฮาจ้ะ เบิ่งแหน่ แม่ หอมกับหญ้าท่วม เบิ่งแหน่ พู้น เบิ่งแหน่ เทิงหญ้าเทิงหอมไปนำกัน พู้น เบิ่งหญ้า หญ้ากับหอมงามพร้อมกันเลยจ้ะ ข้างๆ นี่ก็เป็นผักชี เอ้ย ผักกาดเลยจ้ะ ผักกาดหิน แม่เพิ่นหยอดข้างๆ เทิงหอม หอมเฮากำลังงาม หญ้าก็หลาย ดกบ่ทันเนาะจ้ะ จักแปลง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแปลงจ้ะ ซื้อเบิดนี่จักเงินวะ 200 กว่าบาทจ้ะ ซื้อเบิดหกแปลง กำลังงามจ้ะ กว่าสิเพียรได้ กว่าสิได้ขาย ใช้เวลาประมาณเดือนกว่าเนาะจ้ะ กว่าเพิ่น เดือน 2 เดือนพู้นล่ะจ้ะ หอม กว่าเพิ่นสิใหญ่ ผักกะเพราเฮา ผักกะเพราม่วง ผักกะเพราเขียวอยู่นำกันจ้ะมื้อนี้ เด้อ เบิ่งต้นยางเฮาจ้ะ ต้นยางเฮากำลัง อันนั้น ผลิเนาะจ้ะ ใบร่วง ใบโลน ฤดูใบไม้ผลิเนาะจ้ะ โลนแซว วันนี้อ้อยก็ขอตัวลาไปก่อนจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครอบครัวเฮาแหน่เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ